สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการพระเครื่องเมืองสยาม 88 นะครับ EP ที่ 23 นะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 8 นะครับธันวาคม 2568 นะครับ ก็ผมมีพระเครื่องสวยๆ ดีๆ แล้วก็พุทธคุณสูงมานำเสนอพี่ๆ น้องๆ แฟนๆ ทางบ้าน รับชมอีกรอบนะครับ อีกครั้งนะครับ ช่องทางการติดต่อผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 085 นะครับ 517 0187 นะครับ แอดไลน์ ID มาคุยกับผมนะครับที่ amut888 นะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ที่รายการที่1นะครับ รายการที่ 1 วันนี้นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ครับผม เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่ๆดูกันเลยนะครับ ดูความสวยนะครับ ของพระสมเด็จวันนี้นะครับ องค์นี้นะครับ พระเกศโอ้โหฟอร์มสวยดีนะครับ โอ้ผิวเนียนเลยครับ องค์นี้ อกเว้านะครับ องค์นี้โอ้โทษทีนะครับ อกตัน ฐานสิงเลยคราบมวลสารชัดเจนนะครับดูนะครับ สวยๆนะครับ องค์นี้แบ่งปันเบาๆนะครับตรงนี้300 บาทรวมส่งนะครับ ดูชัดๆนะความสวยนะครับ มาที่องค์ที่2นะครับ องค์ที่2นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับ ดูความสวยนะครับ ชัดๆเลย นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีคราบนะครับ คราบกุนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนี่เอกลักษณ์นี่ก็จะสวยนะครับ คมนะครับ ฐานก็สัดส่วนโอเคนะครับ พี่ๆพิจารณาดูกันเลยนะครับ ดูความสวยนะครับ ชอบก็ทักไลน์มาคุยกับผมได้นะครับ หรือถ้าจะปิดเลยก็โทรมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ 085 นะครับ 517 0187 นะครับ รายการที่2นะครับ มาที่รายการที่3นะครับ เป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ดูความสวยนะครับ เนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนนะครับ เก่าแก่ รอยย่นรอยยุบตัวต่างๆเป็นธรรมชาตินะครับดูดิครับ ครับ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ องค์ที่3นะครับ แบ่งปันเบาๆครับ300 บาทครับ มาที่องค์ที่4นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่องค์ครับนี่อกวีนะครับตรงนี้ โอเคครับดูความสวยนะครับตรงนี้ ฐานสิงห์นะครับ สวยๆเลย ด้านหลังแห้งนะครับแตกลายงา เนื้อนวลนะครับตรงนี้เนื้อนวล ผิวเหมือนผิว เหมือนผิวพุนนะครับสวยนะครับ ความแห้งความเก่าของเนื้อพระนี่มันจะออกมาจากตัวพระนะครับ จะออกมาจากเนื้อในครับดูความแห้งครับ ความสวยนะครับ เกศทะลุซุ้มไปเลยครับองค์นี้ แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทนะครับ รายการที่4มาที่รายการที่5นะครับรายการที่5นี่เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ สวยๆนะครับองค์นี้ โอ้คราบโอ้แห้ง เนื้อโลหะทองผสมนะครับ เป็นหล่อโบราณ สุดเข้มขลังอีกองค์หนึ่งนะครับเบญจภาคีนะครับ ของรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ สวยๆเลยครับตรงนี้แบ่งปันเบาๆนะครับ350นะครับรวมส่งนะครับ องค์ที่6นะครับ องค์ที่6นี้เป็นสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ ดูเลยนะครับความสวย ฐานนี้7ชั้นเลยนะครับ พร้อมตลับไปเลยนะครับ แขวนบูชาได้เลยนะครับ ด้านหลังธรรมชาติบ้างครับรูพุนของด้านหลังนะครับ ความเก่าแห้งนะครับ นี่ครับ เม็ดมวลสารต่างๆนะครับ นี่คราบนะครับสวยครับ ครับความแห้งนะครับมวลสารมีเม็ดต่างๆครับดูครับ เม็ดมวลสารเห็นชัดนะครับ โอเคครับ องค์ที่6นะครับ องค์ที่7นะครับ องค์ที่7นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อีกองค์นะครับตอนนี้อันนี้เนื้อหาองค์นี้คือแก่มวลสารนะครับ เพราะว่าตามตรงพระเราส่งไปดูนี่จะเห็นมวลสารเยอะเลยครับอันนี้ เห็นชัดเจนนะครับมวลสาร เนี่ยครับ เราจะเห็นเลยครับเป็นเม็ดเม็ดเม็ดขึ้นเลยครับ มวลสารที่ออกมาจากตัวนะครับส่วนผสมเป็นมวลสารของพระนะครับ ที่ผ่านกาลเวลาและแห้งนะครับ ครับองค์นี้สวยๆเลยนะครับ องค์ที่7นะครับแบ่งปันเบาๆครับ300 บาทนะครับ องค์ที่8นะครับ องค์ที่8เป็นพระนางพญานะครับ เนื้อดินเผานะครับ ดูกันเลยนะครับ พระนางพญานะครับสวยๆนะครับ แบ่งปันเบาๆครับพระนางพญา300 บาทรวมส่งนะครับ องค์ที่9ครับ พระนางพญาอีกองค์ครับ พร้อมตลับนะครับ แบ่งปันเบาๆครับ300 บาทนะครับองค์นี้ สวยๆเลย ที่องค์ที่10นะครับ องค์ที่10นี่เป็นพระซุ้มกอครับ เอ้ยโทษขอโทษนะครับ พระคงครับพระคงลำพูนขอโทษครับ หน้าใหญ่นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ดูใกล้ๆเลย ผิวสวยๆเลยครับ ฟอร์มเต็มครับ พระเนื้อดินนะครับน่าใช้นะครับ พุทธคุณสูงนะครับ รายการที่10ครับ รายการที่11นะครับโอเคครับอันนี้พระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับเนื้อดินนะครับ ด้านหลังนะครับ ผิวด้านหลังสวยงามครับอันนี้ แห้งความเก่าของเนื้อดินนะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับตรงนี้300 บาทนะครับ <coughs> รายการที่12นะครับ12นี้เป็นปิดตานะครับปิดตาหลวงวัดสะพานสูงนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ เดี๋ยวครับดูสวยๆเลยนะครับตรงนี้ ลักเก่าๆลักแน่นๆเลยนะครับ เนี่ยครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับรายการที่12นะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ รายการที่13นะครับเป็นปิดตาครับพิมพ์เล็กครับของ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพิมพ์หลังแบบนะครับเนื้อผงคุกลักเหมือนกันครับ ดูความแห้งของรักครับรักเก่าครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ดูเนื้อหามวลสารครับ สวยครับเนื้อผงคุกลักนะครับ องค์นี้แบ่งปันเบาๆครับ300 บาทรวมส่งนะครับ รายการที่14ครับเป็นพระคงลำพูนอีกองค์นะครับ นี่หน้าใหญ่นะครับฟอร์มเต็มนะครับ สวยๆนะครับองค์นี้ครับ พระเนื้อดินที่สวยและมีเสน่ห์นะครับองค์นี้ แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่งนะครับ รายการที่15ครับที่เป็นอีกองค์นะครับพระคงลำพูน ดูชัดๆนะครับสวยๆ รายการที่16นะครับ ครับ พระคงลำพูนอีกองค์นะครับ สวยๆนะครับ ดูความแห้งนะครับของเนื้อดินนะครับ สวยๆนะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทรวมส่งครับ รายการที่17ครับอีกองค์นะครับพระคงลำพูน สวยเลยเป็นจะภาคีของพระนะครับเนี่ย มี ประสบการณ์นะครับ พระลึกๆครับอายุปีลึกๆครับ คู่ควรแต่การบูชาครับสวยๆเลยครับ300 บาทรวมส่งครับ มาที่รายการ18นะครับ18เป็นเหรียญนะครับเหรียญปิดตาครับหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับ วัดละหารไร่นะครับเป็นศิษย์ของหลวงปู่ทิมนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนี่ก็โอ้โหมีประสบการณ์เยอะนะครับ ในเรื่องเมตตามหานิยมนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะครับรุ่นนี้น่าใช้นะครับ อยู่ในพร้อมตลับนะครับตลับเรียบนะครับตลับเงินนะครับ สวยๆเลยครับแขวนบูชาได้เลยนะครับสภาพสวยน่ารักเลยครับ องค์นี้แบ่งปันเบาๆนะครับเอา350ครับ รวมส่งนะครับสวยๆเลยครับ รายการที่19นะครับ19เป็นเหรียญส่งน้ำนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับปี2517นะครับ สวยๆเลยครับตรงนี้ แบ่งปันเบาๆนะครับเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ300นะครับ300 บาทรวมส่ง ดูความสวยของเหรียญนะครับ รายการที่20นะครับ20นี้เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับพิมพ์หัวไม้ขีดนะครับ ครับดูได้นะครับความสวยนะครับ รูปหล่อประสบการณ์สูงนะครับของทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ดูนะครับหน้าตาสวยน่ารักเลยนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดงครับ ดูภาพความสวยครับความแห้งนะครับความแห้งของ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ ออกเหลืองอมส้มเลยนะครับองค์นี้สวยมากๆนะครับ หลวงพ่อทบแบ่งปันเบาๆครับ350ครับ ต่อมานะครับรายการที่21นะครับ21เป็น เหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ปี2517นะครับก็ขอโทษทีนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ เป็นเหรียญเหนียวนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับที่ทหารที่เป็นรบนะครับใช้นะครับ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับเหรียญนี้แบ่งปันเบาๆครับ350ครับ รายการที่22นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ สวยๆนะครับเหรียญนี้ ดูความสวยของเหรียญนะครับ เส้นแตกสวยนะครับริ้วนะครับ สวยๆนะครับตรงนี้แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทนะครับ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ชอบทักไลน์มาหาผมนะครับหรือโทรมาหาผมก็ได้นะครับ ที่ปิดเลยนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ085นะครับ517 0187นะครับหรือแอดไลน์ ID ของผมนะครับที่ line AMUT นะครับ888นะครับ รายการที่23นะครับ เหรียญหล่อรุ่น2ครับหลวงพ่อตาวัดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะครับเนื้อทองผสม คลาสสิกสวยๆเลยนะครับดูใบหน้าคมชัดนะครับ ผิวเหรียญตึงนะครับแห้งนะครับแห้ง แห้งนะครับ ความยุบย่นของเนื้อโลหะนี่เป็นธรรมชาติครับ วรรณะโทนเหลืองอมเหลืองอมเขียวเลยครับสวยๆครับ คราบขี้เบ้าบางที่ชัดๆครับตามซอกแขนครับ สังกติอะไรก็ชัดนะครับหูนะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับ นะครับแบ่งปันเบาๆครับเหรียญนี้300 บาทครับ ขอโทษครับ แล้วกันต่อมานะครับ รูปหล่อก้นระฆังครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ เป็นรูปหล่อที่มีประสบการณ์สูงนะครับและสวยๆอีกองค์นึงนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ350รวมส่งนะครับ รายการที่25นะครับ25เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี2500นะครับเนื้อทองผสมนะครับ สวยๆนะครับดูครับคราบยาขัดนะครับยังอยู่เลยครับ สวยๆชัดเจนนะครับ นิ้วนะครับเม็ดพระศกกลมนะครับพระศกกลมนะครับเม็ดพระศกกลมสวยเป็นเม็ดๆเลยครับ ปี2500ฐานก้นวงเดือนเลยสวยๆครับ แบ่งปันเบาๆครับ350นะครับ องค์ที่26ครับปิดตาครับพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ สวยๆครับองค์นี้สวยๆ เนื้อเมฆพัดแห้งเลยครับ เก่าสวยนะครับ350นะครับ27อีกองค์นะครับพระปิดตาเหมือนกันครับ พระปิดตาอีกองค์นึงครับ เนื้อนี้เหมือนจะโอ้โหด้านก้นมีจานครับ ผมจำที่ไม่ได้ครับแต่คุ้นมากเลยนะครับเดี๋ยวขอหาข้อมูลนะครับเดี๋ยวจะแจ้งพี่ๆน้องๆและ แฟนๆอีกรอบนะครับ อันนี้พระปิดตาสวยเนื้อเก่าครับ นี่เป็นเมฆพัดนะครับ อันนี้แบ่งปันเบาๆนะครับขอ350พอครับ28นะครับอีกองค์นะครับ เป็นเม็ดบัวเลยครับ อันนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลแล้วผมแจ้งพี่ๆน้องๆครับ เพิ่งได้เข้ามาใหม่ครับ สวยๆเลย นี่น่าจะโซนเนื้อเมฆพัดอีกเหมือนกันครับ แบ่งปันเบาๆนะครับ300 บาทนะครับ อีกองค์นะครับมาเป็นหลวงพ่อทบนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับองค์ที่29นะครับ พิมพ์อุ้มบาทนะครับ <coughs> เนื้อทองเหลืองสุกกล่อมเลยนะครับ สวยๆนะครับหลวงพ่อทบนะครับ หลวงพ่อทบวัดจนแดงนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพิมพ์อุ้มบาทนะครับ แบ่งปันเบาๆครับ350นะครับ รายการที่30นะครับ รายการที่30นี่เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นเบตงนะครับ รูปหล่อสวยๆนะครับตรงนี้ ฐานมีตอกเลขนะครับ สวยๆเลยครับตรงนี้ แบ่งปันเบาๆครับ350นะครับ รายการที่31นะครับ เป็นรูปหล่อครับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับรูปหล่อโบราณนะครับ สวยๆนะครับฐานตอกหลวงพ่อจงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะครับองค์นี้สวยๆนะครับแบ่งปันนะครับ350นะครับรวมส่งนะครับ มาที่องค์ที่32นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับปี15นะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับสวยๆนะครับ มีคราบยาขัดแบ่งปันเบาๆครับ350ครับ อีกองค์นะครับ33นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ15นะครับต่อ15รายการที่34นะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีครับ ฉันทรสิริหลวงปู่ศรีวัดเขาทำบุญนาคนั่นเองนะครับเป็นเหรียญ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญมหาลาภนะครับเหรียญมหาลาภรุ่นหนึ่งนะครับ หลวงปู่ศรีนะครับวัดเขาทำบุญนาคนะครับ อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญประสบการณ์อีกเหรียญนะครับของชาวนครสวรรค์นะครับ อายุ126ปีน่าใช้นะครับเหรียญนี้นะครับหลวงปู่ศรีครับ องค์ที่35นะครับเหรียญหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นหนึ่งครับ สวยๆเลยครับเนื้อโลหะทองผสมนะครับ ดูฐานดูขอบข้างนะครับดูฐาน สวยๆครับองค์นี้แบ่งปันเบาๆครับ350ครับ องค์ที่36ครับหลวงพ่อทวดนะครับ หลวงพ่อทวดพิมพ์ทอจุดนะครับ เหรียญหล่อครับ หลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับ สวยๆนะครับองค์นี้สวยๆนะ แบ่งปันเบาๆครับ350นะครับ องค์ที่37อีกองค์นะครับ ปั๊มสวยๆนะครับ หลังหนังสือนะครับปั๊มหลวงปู่ทวดหลังหนังสือพิมพ์เล็กนะครับแบ่งปันเบาๆครับ350นะครับ องค์ที่38นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ พิมพ์มีหูนะครับ หลังหนังสือ องค์นี้ก็สวยๆเลยครับ หลังหนังสืออีกองค์ มีห่วงนะครับอันนี้ แบ่งปันเบาๆครับ350ครับ มาถึงองค์ที่39องค์สุดท้ายนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์ขี้ตานะครับ พร้อมตลับนะครับ เนื้อเก่าสวยๆครับ โอ้โหน่าใช้มากๆหลวงพ่อเงินนะครับดูดิครับ สวยอย่างนี้ เหลืองอมส้มเลยนะครับ ผิวอะครับ เป็นสิริมงคลมากครับผมอยากให้พี่น้องๆ ลองมาบูชาดูนะครับเราจะรู้ว่าหลวงพ่อเงินนี่โอ้โหมีประสบการณ์แล้วก็แบบ มีบารมีแบบ เมตตามากครับ ช่วยทำมาค้าขายคล่องนะครับ โอเคครับองค์ที่39นะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพร้อมตลับครับ350นะครับรวมส่งนะครับ ช่องทางการติดต่อผมนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ085นะครับ5170187นะครับ แอดไลน์ดีที่เบอร์ amut888 นะครับมีเก็บปลายทางนะครับ เอาพี่ๆน้องๆคนไหนหรือแฟนๆที่ชอบพระของผมครับก็ติดต่อมาคุยกับผมได้นะครับ ส่วน EP เนี้ยผมก็ขอจบแค่นี้นะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมขอความกรุณาแล้วก็ความรักนะครับช่วยกดติดตามผมที่ช่องด้วยนะครับช่วยกดถูกใจนะครับผมจะได้มีกำลังใจนะครับนำพระดีๆนะครับมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆรับชมกันอีกต่อๆไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ